สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนมาพบมาพ้อกันอีกแล้ว กับน้อง Mai Nitaya สาวหน้ามนต์คนหน้าเดิมค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะเป็นวันที่แปดมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ ตอนนี้อยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะพี่น้อง พอดีมื้อนี้เนาะ ก็สิออกเดินทางจากกรุงเทพค่ะ ไปลงประเทศโดฮา ก็เลยก็มาช้อปปิ้งจักหน่อยเนาะซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่นะอยู่หน้าเซ็นทรัลแล้วก็แถวบิ๊กซีแถวๆนี้ล่ะ เป็นหม่องทำมาหากินแถวนี้แล้วพี่น้องเออบ่แม่นหม่องพักพักอยู่แถวนี้ค่ะใกล้ๆอ้อมแอมนำหมู่นี้ล่ะ เพราะอันไปไสมาไสง่ายแล้วก็สะดวกเนาะ แล้วก็ตอนนี้เป็นเวลา เอ่อสองทุ่มค่ะพี่น้องเวลาสองทุ่ม นี่แหละก็เลยมาถ่ายบรรยากาศในเบิ่งเนาะว่าวันที่แปดของเดือนมีนาเป็นประมาณ ใดแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ปกติไอ้หม่องท่ารถเมล์นี่เนาะหน้าบิ๊กซี่ ราชดำรินี่พี่น้อง คนสิหลายหลาย จักยืนจักนั่งเนาะ หลายคักอีหลีเวลาเดินสวนไปกันไปสวนกันมาก็ยังส่งยากเด้จ้ะ แล้วก็ นั่งอยู่คอนกรีตแน่นี่เห็นบ่เพิ่นสองคนเพิ่นนั่งอยู่นี่เนาะเสื้อดำๆนั่งอยู่นี่เออสองคนนี่นั่นแหละปกติสินั่งทำนี่ยาวเป็นแถว แล้วก็คอนกงคอนกรีตนี่ก็สิคนหลายหลายสวนกันไปสวนกันมาแล้วก็เต็มอยู่คือกัน แต่ว่ามื้อนี้ก็บางหูบางตาไปหลายเติบพี่น้อง ก็สิมีแท็กซี่ มีรถตุกๆเนาะนั่นเพิ่นจอดอยู่ท่าผู้โดยสารข้างทางจ้ะ ก็แนมไปทางเซ็นทรัลเวิลด์ผลไฟขาวๆใหญ่ๆผลป้ายใหญ่ๆผลเนาะ ก็ บ่ค่อยมีมีคนปานใดจ้ะอืม เดี๋ยวลองย่างไปเบิ่งอีกจักหน่อยเนาะ แล้วก็มันสิมีห้างที่เปิดใหม่ค่ะพี่น้อง ห้างเพิ่นเปิดใหม่ข้างๆบิ๊กซีนี่ห้างใหญ่ๆเนาะ ห้างเพิ่นก็สิมีสินค้าหลากหลายคือกันสินค้าแฟชั่น สินค้าวัยหลอกวัยรุ่นสินค้า สารพัดล่ะค่ะ สากกระเบือยันเรือรบก็อยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้องหลายแฮงเพิ่นชื่อว่า อัน The Market Bangkok เนาะ ก็ คนก็บ่ค่อยหลายอีกจ้าคือกันว่างๆคนก็ได้ โอ้ยจักไปจั่งใดมาจั่งใดแน่เนาะ แต่ว่าก็บ่แน่ดอกจ้าเพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์เพิ่นคนคนเพิ่นอาจสิอยู่บ้านเพราะว่าอาจสิวันจันทร์จั่งมื้ออื่นจั่งซี้ เพิ่นอาจสิไปเฮ็ดการเฮ็ดงานจั่งซี้เนาะเพิ่นก็เลยเอออาจสิบ่ออกมาข้างนอกแล้วเพราะว่าสองทุ่มแล้วเนาะจ้ะ เออเดี๋ยวเบิ่งพู้นน่ะอืม รถก็บ่ค่อยติดจ้ะพี่น้องเบิ่งเอานี่เนาะ อืม ปกตินี่ติโอ้ย ยาวเป็นพึด ตะกี้เนาะถ่ายรูปจากสะพานเทิงสะพานน่ะจ้ะเทิงสะพานไอ้ เพิ่นเชื่อมระหว่างไป เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ไปบิ๊กซีนี่ถ่ายรูปลงมานี่พี่น้องโอ้ยไฟ รถเนาะมัน เพิ่นติดแม่นบ่ล่ะโอ้ยหุงซุยลุยใส่ลายไปแล้วอืมเบิ่งเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้องอืมเบิ่งห้างที่เพิ่นเปิดใหม่น่ะเนาะ The Market Bangkok อืม Bangkok หรือ Bangkok นี่ล่ะเออออกเทิงภาษาแดนออกเทิงภาษาอังกฤษ <laughs> เดี๋ยวตามไปเบิ่งเอ่อเทิงสะพานเนาะค่ะเนาะสะพาน ที่เชื่อมระหว่างบิ๊กซีเนาะค่ะพี่น้องคันเดินตรงไปนี่เนอะคือสองหนุ่มเพิ่นกำลังย่างอยู่นี่เนาะซ้ายมือก็สิไปบิ๊กซีเนาะจ้า แต่ว่าขวามือนี่พี่น้องก็สิไปเซ็นทรัลเวิลด์อ่าเดี๋ยวตามขึ้นไปเบิ่งเนาะ หนูก็พยายามถ่ายภาพมุมสูงอะเนาะจากสะพานลงไปเบิ่ง เอ่อบนท้องถนนเนาะพี่น้องว่าการจราจรนี่เพิ่นติดขัดบ่เบิ่งเอาจ้า ว่าติดขัดบ่ติดขัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวหนูสิถ่ายลงไปให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งถ่าย ข้างล่างให้เบิ่งเนาะจ้านี่ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องถนนนี่ก็สิแบบ แล่นคล่องดีอะจ้าบ่ติดเลยเนาะ การจราจรโอ้ได้การเลยจ้ะ คักว่าซั่นเถาะอืม ช่วงนี้กำลังเป็นช่วงโควิดใหม่ๆเนาะพี่น้องเพิ่นก็ ผู้คนเพิ่นกำลังเอ่อกำลังเอิ้นอิหยังกำลังเริ่มแตกตื่นกำลังเริ่ม แบบ วิตกกังวลกันอยู่เนาะเพิ่นก็เลยบ่ค่อยมีคนออกมาหลายจ้ะ คนที่เพิ่นออกมาย่างนำถนนย่างนำห้างไอ้เนี่ยเนาะ ก็เพิ่นมีเหตุจำเป็นล่ะวะเพิ่นจึงพากันมาย่างมาหยังมาธุระมาซื้อของโน่นนี่นั่นก็ว่าไปเนาะ จ้ะ เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งบรรยากาศเทิงสะพานลอยข้ามไป เซ็นทรัลเนาะว่าเป็นจั่งใดพี่น้องอะ ไปเบิ่งนำกัน ข้างหน้าก็สิเป็นพระพรหมเพิ่นตั้งอยู่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์เนาะพี่น้อง ปกติคนกราบไหว้สักการะนี่ก็สิเต็มคือกันจ้า มื้อนี้ก็ นับคนได้ก็ประมาณเท่าใดนี่สอง สิบกว่าคนได้พี่น้องประมาณนี้เนาะ รถที่จอดอยู่ข้างขวามือนั่นเซ็นทรัลเวิลด์เนาะพี่น้องมีแต่รถแท็กซี่จ้ะ เพิ่นจอดรอผู้โดยสารเนาะแต่ว่าก็บ่ค่อยมีผู้โดยสารพี่น้องเอ้ยก็ตะลิโตนลิตน หลังจากถ่ายทั้งเทิงแล้วสิลงไปตารางเองเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งบรรยากาศตาราง อ่าตามไปเลยพี่น้องจ้ะ อย่าฟ้าวหนีเด้อจ้านี่ บรรยากาศจากตารางเนาะแล้วก็หนูก็สิลองถ่ายขึ้นไปเบิ่งเทิงๆเทิงสะพาน สะพานเชื่อมระหว่างบิ๊กซีไปเซ็นทรัลเวิลด์ไปโนโวเทลเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ นี่ล่ะ แล้วก็หนูก็กำลังสิ เดินตรงไป ที่ห้าง เพิ่นห้างอิหยังห้าง ห้างพาราเดียมเนาะ ห้างพาราเดียมตอนนี้อยู่ ซอยราชดำริหนึ่งจ้ะตอนนี้ล่ะ ตอนหนูย่างนี่สามทุ่มแล้วกลัวเลยเด้อพี่น้องดึกจักหน่อยแล้วเพราะว่าก็มัวแต่ถ่ายรูปถ่ายหยังอยู่เนาะก็ดึกแหน่จักหน่อยจ้ะ คนกำลังเที่ยวเพิ่นก็กำลังไปเฮ็ดการเฮ็ดงานก็มีนี่ บางคนเพิ่นเฮ็ดงานยามมื้อคืนยามหยังเนาะร้านอาหอกอาหารเนาะ เพราะช่วงนั้นเพิ่นพันปิดจ้า แล้วก็ย่างมาพ้อ ตลาดนิออนค่ะพี่น้องเคยเคยเคยพากันไปบ่ตลาดนิออนเนาะเพิ่นตั้งอยู่ระหว่างไอ้ ไอ้ถนนเพชรบุรีซอยยี่สิบสาม ระหว่างซอยยี่เพชรบุรีซอยยี่สิบสามกับซอยยี่สิบเก้า ก็เป็นแต่ย่างอยู่เด้พี่น้องของก็ ของก็บ่แพงอะนะ หนูว่าของก็ เป็นตาซื้อพร้อมอะนะเพิ่นจัดเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยก็ ไฟก็หุ่งสลึสิริเอ้ยเป็นตาย่างบ่มืดบ่หยังอะนะจ้ะ ของกินก็หลายพี่น้องของกินก็หลายนี่ตลาดนิออนเนาะตลาดยามมื้อแลงพี่น้องตลาดยามคืนเพิ่นเอิ้นเนาะตลาดยามมื้อคืนจ้ะอ่ะไปเบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้อง สะอาดสะอ้านก็เป็นตาย่างดีดีตัวละเนาะอืมเบิ่งแหน่พุ่น แว่นตาห้าสิบบื้ยแฟชั่นจักเหลืองจักเขียวจักแดงเต็มเลย โอ้ยพุ่นน่ะอันนั้นยี่สิบเก้าโอ้ยหยังคือถูกแต่ยี่สิบเก้าพะนะส่งห้าสิบบื้ย โอ้ย มีเงินพันเบิดพันมีเงินสองพันเบิดสองพันตัวนี้ว้ายคันมาย่างพ้อของถูกปานนี้พี่น้องพากันมาเที่ยวเด้อค่ะเด้อตลาดนิออนเนาะมีแต่แนวถูกๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เนาะก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง One Night in Bangkok เนาะของวันที่แปด เดือนมีนาเนาะพี่น้องเนาะพศสองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม ก็คือหนูมาย่างก่อนที่หนูสิออกเดินทางเป็นของเอ่อ หนูออกเดินทางสิไปต่อเครื่องอยู่ดูฮาเนาะพี่น้องเพื่อที่สิไปโคเปนเฮเกน ก็ต่อเครื่องไปเพราะว่ามันก็เป็นแบบตั๋วแบบถูกนะพี่น้องมันก็สิถูกแน่เนาะคันสายตรงมันก็แพงแน่เฮาก็ประหยัดเงินเนาะ ช่วงนี้ก็คือว่าเนาะ ข้าวยากหมากแพงก็อดออมก็ประหยัดกันไปมีพอใดจังใดพอประหยัดก็ประหยัดได้พอต่อเครื่องก็ต่อเครื่องล่ะพี่น้องเนาะผู้เพิ่นมีทุนทรัพย์หลายเพิ่นก็ ขี่สายตรง เจ้าของก็นั่นละต่อเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็คือจังสิซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ จังใดถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะเด้อ Mai Nitaya เนาะค่ะเนาะแล้วก็คันมักก็ฝากแชร์ในเด้อค่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็สิซ้ำนี่ค่ะสวัสดีค่ะ